สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินนะคะ วิกฤตวัยกลางคนหรือ Midlife Crisis
ครับผม
ไอความรู้สึกเหมือนเคว้งเคว้งไม่แน่ใจในชีวิตที่เขาว่ามักจะเกิดช่วง 40-65 เนี่ยค่ะ
ครับ
ถึงมันจะไม่ใช่แบบคำวินิจฉัยทางการแพทย์ไปเป๊ะอะนะคะ แต่ก็เป็นอะไรที่กระทบคนเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ
วันนี้เราเลยอยากมาลองดูกันจากข้อมูลบทความต่างๆ ที่มีอยู่ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ มีอาการยังไงสาเหตุมาจากไหน แล้วก็ที่สำคัญคือทุกคนต้องเจอจริงหรือเปล่า
ครับ คือถ้าพูดถึงแก่นจริง ๆ ของมันเนี่ย มันคือความรู้สึกสงสัยในตัวเองมาก ๆ เลยนะครับ
อืม ค่ะ
แบบไม่พอใจกับสิ่งที่ทำมา หรือรู้สึกว่า เอ๊ะ ชีวิตเรามันยังขาดอะไรไปหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วมันก็มักจะมีตัวจุดชนวนนะครับ อย่างเช่นวันเกิดเลขสวย ๆ ที่แบบตอกย้ำเรื่องอายุ
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
หรือบางทีก็ปัญหาสุขภาพ หรือพอมองย้อนกลับไปแล้ว เอ๊ะ เป้าหมายนั้นยังไม่ได้ทำเลย อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะพอพูดถึงสัญญาณเตือนเนี่ยนอกจากความรู้สึกเสียดายหรืออยากกลับไปแก้ไขอดีตนะคะ มันมีอะไรที่แบบสังเกตได้ชัดเจนกว่านั้นไหมคะ
มีครับมี
ที่คนรอบข้างอาจจะพอเห็นได้
ที่เจอบ่อยๆ เลยก็คือความหงุดหงิดง่ายผิดปกติ
หงุดหงิดง่าย
ครับ หรือบางทีก็ตัดสินใจปุบปับ เปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ ๆ ในชีวิตไปเลย
เช่น
เช่นแบบลาออกจากงานที่ทำมานานๆ ไปทำตามฝันที่เคยคิดไว้สมัยหนุ่มๆ
อ๋อ ค่ะ
หรือซื้อของแพงๆ ที่ไม่เคยคิดจะซื้อเพื่อแบบเติมเต็มอะไรบางอย่างข้างใน
อืม
บางคนก็จะหมกมุ่นเรื่องหน้าตา รูปลักษณ์ อยากดูเด็กกว่าวัยแต่ในทางตรงข้ามก็มีนะ
อะฮะ
บางคนก็อาจจะเริ่มแบบแยกตัว ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากเข้าสังคมเหมือนเดิม
โห ฟังดูมีหลายด้านมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งอารมณ์ ทั้งพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป แล้วมันพอจะมีแบบขั้นตอนหรือรูปแบบที่พอจับทางได้ไหมคะว่า มันค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไปยังไง
จะว่ามีเป็นขั้นๆ ก็อาจจะพอพูดได้แบบคร่าวๆนะครับ
ค่ะ
มันอาจจะเริ่มจากมีตัวกระตุ้นอะไรบางอย่างก่อน trigger นะครับ
ค่ะ trigger
พอมีตัวกระตุ้นปุ๊บ มันก็จะนำไปสู่ช่วงที่แบบทบทวนตัวเองอย่างหนักเลยคราวนี้
อืม
ซึ่งถ้าตรงนี้จัดการอารมณ์ความคิดไม่ได้ดีพอ ก็อาจจะเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่าสับสนวุ่นวายหรือ crisis จริง ๆ จัง ๆ ได้
ช่วงที่พีคๆเลย
ใช่ครับ ช่วงที่อารมณ์อาจจะรุนแรงหน่อย แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
บางคนอาจจะแค่รู้สึกแบบไม่สบายใจ แล้วก็ค่อยๆ หาทางปรับตัวไป จนไปถึงช่วงยอมรับหรือหาทางออกได้
Resolution หรือ acceptance
ครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่น่าสนใจ เพราะมันอาจจะกลายเป็นการเติบโตครั้งใหม่ในชีวิตได้เลย
การเติบโตครั้งใหม่ ก็น่าสนใจค่ะ ทีนี้อะไรคือสาเหตุจริง ๆ ที่ทำให้คนเข้าสู่ภาวะนี้ มันซับซ้อนแค่ไหนคะ แค่อายุที่มากขึ้นหรือเปล่า
โอ้โห ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ อายุเป็นแค่ส่วนหนึ่งจริงๆ
ค่ะ
มันเกี่ยวทั้งเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายแน่ๆ ฮอร์โมนที่เปลี่ยนไป ความเสื่อมต่างๆ ที่เริ่มเห็นชัดขึ้น
อือฮึ
แต่ปัจจัยภายนอกนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ เช่น การเปลี่ยนผ่านใหญ่ ๆ ในชีวิต
อย่างเช่น
ลูกโตแล้วย้ายออกจากบ้านไป พ่อแม่เริ่มแก่เฒ่า เจ็บป่วย หรืออาจจะเสียชีวิตไป
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
หรือปัญหาเรื่องงาน การตกงาน หรือแม้แต่ความรู้สึกว่า เฮ้ย เป้าหมายที่ตั้งไว้ตอนหนุ่มสาวทำไมมันยังไม่สำเร็จสักที
ความคาดหวังของตัวเอง แล้วก็
ใช่ครับ แล้วก็มีความคาดหวังจากสังคมอีก แรงกดดันเรื่องความสำเร็จในหน้าที่การงาน บทบาททางเพศต่าง
ต่างกันไหมคะ ชายหญิง
ๆ อาจจะต่างกันบ้างเล็กน้อยครับ ขึ้นอยู่กับว่าสังคมนั้นๆ ให้คุณค่าหรือให้น้ำหนักกับบทบาทไหนของผู้ชายหรือผู้หญิงมากกว่ากันในช่วงวัยนั้นๆ
แสดงว่าเรื่องสังคมวัฒนธรรมนี่ก็มีส่วนมาก ๆ เลยนะคะ งั้นคำถามสำคัญเลยค่ะ คือทุกคนต้องเจอวิกฤตวัยกลางคนไหมคะ หรือมันเป็นแค่แบบ concept ที่พูดกันเยอะเฉย
อันนี้ข้อมูลค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าไม่จำเป็นครับ ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องเจอ
ๆ อ๋อ ไม่ใช่ทุกคน
ครับ งานวิจัยหลายชิ้นเลยชี้ว่าคนส่วนใหญ่จริง ๆ แล้ว ผ่านช่วงวัยกลางคนไปได้ค่อนข้างดีนะ
ค่ะ
อาจจะมีการทบทวนชีวิตบ้าง ตั้งคำถามบ้าง แต่ไม่ถึงกับเป็นวิกฤตที่แบบรุนแรงพลิกชีวิตอะไรขนาดนั้น
อืม
แล้วที่น่าสังเกตอีกอย่างคือ แนวคิดเรื่อง midlife crisis เนี่ยดูจะถูกพูดถึงเยอะมากๆในสังคมตะวันตก
จริงด้วยค่ะ
ครับ อาจจะเพราะวัฒนธรรมเขาให้ค่ากับความหนุ่มสาว ความสำเร็จส่วนบุคคลมากๆ พอเริ่มแก่ตัวลงหรือรู้สึกว่ายังไม่สำเร็จอย่างที่หวัง เลยอาจจะดูกระทบกระเทือนใจมากกว่าในบางวัฒนธรรมก็ได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบเป็นสากล ทุกคนต้องเจอเป๊ะๆ แต่เป็นประสบการณ์ที่ขึ้นกับตัวบุคคล แล้วก็บริบทสังคม วัฒนธรรมมาก ๆ เลย
ถูกต้องครับ สรุปก็คือวัยกลางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการประเมินชีวิตครั้งใหญ่จริง ๆ นั่นแหละ
ค่ะ
ซึ่งมันก็อาจจะมาพร้อมกับความท้าทายทางอารมณ์ต่างๆ ได้ แต่สิ่งสำคัญคือ อยากให้มองว่ามันมีศักยภาพมากๆนะครับ
ศักยภาพ
ครับ ศักยภาพที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงดีๆ การเข้าใจตัวเองมากขึ้น การเติบโตแล้วก็การค้นพบเป้าหมายหรือความหมายใหม่ ๆ ที่จะมาเติมเต็มชีวิตในครึ่งหลังของเราได้
ฟังดูเป็นบทสรุปที่ให้ความหวังดีจังเลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ มีมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ อยากชวนคิดต่อนิดนึง
ครับผม
ว่าถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองดู ไม่มองช่วงเวลานี้เป็นว่าวิกฤตหรือ crisis ที่แบบน่ากลัวน่ากังวล
อืม ครับ
แต่ลองมองว่ามันคือช่วงเวลาของการปรับเทียบใหม่ หรือ recalibration ของชีวิตล่ะคะ
Recalibration ปรับเทียบใหม่
อืม ใช่ค่ะ เหมือนเราแบบปรับจูนเข็มทิศชีวิตใหม่ให้มันตรงกับตัวตนความต้องการของเราณปัจจุบันที่อาจจะเปลี่ยนไปจากตอนวัยรุ่น วัยหนุ่มสาว
อ๋อ น่าสนใจครับ
การเปลี่ยนมุมมองแค่นิดเดียวตรงนี้ บางทีอาจจะช่วยให้เราก้าวผ่านช่วงวัยนี้ไปได้อย่างเข้าใจ แล้วก็เติบโตขึ้นจริง ๆ ก็ได้นะคะ